สวัสดีครับ กราบสวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับ วิดีโอนี้เป็นวิดีโอสาธิตนะครับ การแก้ไข iPhone สิบเอ็ด Pro นะครับ ตัวเครื่องเปิดไม่ติดนะครับ เสียบสายชาร์จไม่เข้านะครับ สำหรับรุ่นนี้นะครับ โดยปกตินะครับ ถ้าเครื่องไม่มีปัญหานะครับ เราสามารถกดปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงแล้วก็ตามด้วยปุ่มเปิดเครื่องนะครับ กดทิ้งไว้ประมาณหนึ่งนาทีนะครับ เครื่องก็จะติดขึ้นมา เองนะครับ แต่ถ้าเครื่องไม่ติดนะครับ ต้องบอกเลยว่าสันนิษฐานว่าตัวเครื่องมีปัญหาแน่นอนนะครับ โอเค เดี๋ยววันนี้เรามาทำการซ่อมนะครับ iPhone สิบเอ็ด นะครับ สิบเอ็ด Pro นะครับ ตัวเครื่อง อ่า เปิดไม่ติดนะครับ อาการส่วนใหญ่ที่เราเจอนะครับ ก็จะเป็นอาการของ อ่า ตัวเครื่องเมนบอร์ดช็อตนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปทำการซ่อมกันนะครับ สังเกตว่าเปิดไม่ติด เดี๋ยวทำการแกะเครื่องนะครับ เพื่อที่จะ อ่า ทำการนำเมนบอร์ดด้านในนะครับ เข้ามา วัด ความต้านทานนะครับ ว่าตัวเครื่องนะครับ มีการ กินกระแสไฟเกินกว่าปกติหรือเปล่านะครับ โอเค หลังจากที่เราแกะแล้วนะครับ เดี๋ยวลำดับถัดไปเราก็จะมาทำการ อ่า เปิดดูด้านในนะครับ อันนี้ก็ตัวเครื่อง ด้านในนะครับ ลำดับแรกเราอาจจะต้องทำการแกะจอนะครับ เพื่อที่จะแยกชิ้นส่วนออกจากตัวเครื่องก่อนนะครับ เพื่อไม่ให้เกิดข้อผิดพลาดนะครับนะครับ ในการ อ่า ทำงานนะครับ เพื่อไม่ให้จอเสียนั่นเอง เราควรจะดึงแบตทุกครั้งนะครับ ที่ เราทำการ ถอดจอหรือใส่จอเข้าไปนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปทำการซ่อมกันนะครับ โอเคครับ หลังจากที่เราซ่อมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ลองมาเปิดเครื่องเพื่อตรวจสอบตัวเครื่องดูนะครับว่าตัวเครื่องติด ปกติหรือเปล่านะครับ โอเค ตอนนี้ตัวเครื่องนะครับก็เปิดติดปกติเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวรอตัวเครื่องเข้าสู่เมนูหน้าจอปกตินะครับ สำหรับการซ่อมนะครับ ตัวเครื่องนะครับจะไม่ได้มีการไปยุ่งกับตัวข้อมูลของเครื่องลูกค้านะครับ ข้อมูลของลูกค้าทุกอย่างจะยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ โอเค ก็เรียกได้ว่า อ่า ไหลลื่นปกตินะครับ ก็ฝากไว้นะครับสำหรับ iPhone สิบเอ็ด นะครับ ลูกค้าท่านใดที่เปิดเครื่องไม่ติดนะครับ สามารถมาใช้บริการของทางร้านได้เลย สามารถรอรับตัวเครื่องกลับได้เลยนะครับ โอเค เดี๋ยววันนี้ ก็จะฝากช่องทางการติดต่อไว้นิดนึงนะครับสำหรับท่านใดที่สนใจจะมาแก้ไขตัวเครื่องนะครับ เปิดไม่ติดนะครับ สามารถโทรมาที่เบอร์นะครับ ศูนย์ เก้า สาม แปด เก้า แปด เก้า ศูนย์ เก้า เก้า นะครับ ไลน์ ไอ ดี ก็เป็นเบอร์นี้เช่นเดียวกัน หรือจะ อ่า ช่องทางการติดต่อเพิ่มเติมที่ท้ายคลิปวิดีโอก็จะทิ้ง ช่องทางการติดต่อไว้ให้นะครับ เป็นเพจ Facebook นะครับ หรือยังหา อ่า ช่องทางการติดต่อของร้านไม่ให้ไม่ได้นะครับ สามารถพิมพ์เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า สาม แปด เก้า แปด เก้า ศูนย์ เก้า เก้า ไปใน Google ได้เลยนะครับ ทางร้านชื่อเอกพสิทธิ์โมบายนะครับ สุดยอด โปรแกรมมือถือนะครับ นนทบุรี ก็ สามารถทักแชทเข้ามาคุยกันได้เลยนะครับ ติดปัญหาแบบไหนรุ่นใดก็ทักเข้ามาได้เลย เดี๋ยวฝากช่องทางการติดต่อไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ
การติดต่อเข้ากับทางร้านนะครับ ก็จะมีหลายวิธีนะครับ อันดับแรกนะครับ สามารถโทรเข้ามาสอบถามได้ที่เบอร์นะครับ ศูนย์ เก้า สาม แปด เก้า แปด เก้า ศูนย์ เก้า เก้า นะครับ โทรสอบถาม direct ตรงเข้ามาได้เลย หรือจะเป็น ไลน์ ไอ ดี นะครับ ก็เป็น ไลน์ ไอ ดี เบอร์ ศูนย์ เก้า สาม เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวนะครับ กด พิมพ์ได้ทั้งเบอร์โทรศัพท์และ ไอ ดี นะครับ ศูนย์ เก้า สาม แปด เก้า แปด เก้า ศูนย์ เก้า เก้า นะครับ กดปุ๊บก็จะเจอ อ่า ไลน์ของพี่นะครับ ก็สามารถกดแชทนะครับ พิมพ์ชื่อรุ่นนะครับที่มีปัญหานะครับ เข้ามาได้เลยนะครับ เดี๋ยวทางพี่ก็จะตอบกลับไปให้นะครับ ตัวอย่างเช่น Samsung เอ สาม หนึ่ง นะครับ ติดล็อกอะไรก็ว่ามาได้เลยนะครับ โอเค ลำดับต่อไปนะครับ ก็จะเป็นการติดต่อผ่านทาง Facebook นะครับ ในกรณีที่ อ่า เราหาไม่เจอนะครับ สามารถพิมพ์เข้าไปที่ Google นะครับ ได้เลยนะครับ พิมพ์เบอร์โทรศัพท์ของพี่เข้าไปนะครับ ศูนย์ เก้า สาม แปด เก้า แปด เก้า ศูนย์ เก้า เก้า นั่นเองนะครับ ก็จะเจอทั้งแผนที่นะครับ ที่ตั้งของร้านนะครับ และ อ่า Facebook นะครับ เป็น อ่า เป็น เป็นเพจนั่นเองนะครับ ก็กดเข้าไปที่หน้าหลักของเพจได้เลยนะครับ ก็จะเป็นเพจ Facebook นะครับ ชื่อเอกพสิทธิ์โมบายนะครับ สุดยอดโปรแกรมมือถือนะครับ ร้านเราก็จะตั้งอยู่ที่ อ่า งามวงวานนะครับ เป็นศูนย์การค้าพันทิพย์งามวงวาน จะกด อ่า ทัก อ่า ส่งข้อความเข้ามาก็ได้นะครับ ผลงานต่างๆก็จะมีอยู่ทั้งใน YouTube นะครับ และเพจ Facebook นะครับ สามารถทักมาทางไหนก็ได้นะครับ วันนี้ก็ขอบคุณครับ สวัสดีครับ